เชิญครับพี่น้องที่มีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไหลติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาคอบ่าไหล่ตึงออฟฟิศซินโดรมปวดเข่าเข่าเสื่อมเข่าบวมรองช้ำเจ็บฝ่าเท้ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดระบบประจำเดือนมีปัญหาสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไปเจอกันอาการเหล่านี้มันไม่ใช่โรคเป็นให้หายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นรักษาก็หายไม่รักษาก็หายนอนดิ้นไปดิ้นมาก็หายนอนพักฟื้นก็หายแต่ถ้าจะตัดความรำคาญให้มันจบให้มันหายไปเลยก็คือเคาะนวดเหยียบสับจัดดัดดึงเปิดทางให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกโรคหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอาการเหล่านี้ก็จะสลายละลายหายไปมันก็จะง่ายถ้าเราเลือกเดินทางผิดงานจะงอกงานจะยาวกลายเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแต่ถ้าเราเลือกทางเดินถูกมันจะสั้นลงเขาเรียกว่าโรคหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็จะสลายละลายหายไปด้วยความเมตตาแห่งความเอื้ออาทรก็ละลายด้วยหลักร้อยทำใจได้สบายๆเพราะมันไม่ได้แพงอะไรลองไปพิสูจน์กันไหมครับขอเวลาสัก 15-45 นาทีถ้ามันใช่มันก็จบถ้ามันไม่ใช่เราก็หาทางเลือกใหม่ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปถ้ามันใช่มันต้องจบภายในเวลา 15-45 นาทีถ้ามันใช่มันก็เหมือนไขกุญแจเข้าบ้านคลิกเดียวคลิกเดียวจุดละ5นาที3นาที5นาที3นาทีหรืออาการละ5นาที3นาทีเป็นหลายจุดก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าเป็นน้อยๆก็ง่ายนิดเดียวครับหลักสูตรตอกเส้นท่านไม่ต้องกังวลใจครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับรับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักสูตรที่15ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ